น่ารักมากๆเลยนะครับ น้องแอลลี่ได้อัพรูปลง ไอ จี นะครับ ซึ่งโพสต์นี้ของสาวสวยท่านนี้เรียกได้ว่าน่ารักสดใสมากๆเลย โดยเจ้าตัวเนี่ยได้อัพรูปลง ไอ จี หลายรูปมากๆ กับการทำกิจกรรมเหมือนเป็นการปั้นเครื่องปั้นดินเผาอะครับ เรียกได้ว่าสวยและน่ารักมากๆเลย โดยโพสต์นี้ของสาวสวยน่ารักคนนี้นะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ยังให้แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆด้วยว่า Pottery ไม่พูดถึงสไตล์การแต่งตัวของสาวแอลลี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความพร้อมกับการทำกิจกรรมแบบสุดๆเลย ชุดมีความทะมัดทะแมง ใส่เอี๊ยมสวยมากๆลูกแถมถักผมเปียด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายเลยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยว่า น่ารักมากเลยค่ะ ฝากปั้นชามก๋วยเตี๋ยว แปดร้อยห้าสิบ ใบด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอมเมนต์ที่เป็นเหล่าอีโมจิหัวใจน่ารักน่ารักเยอะมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวแอลลี่ที่ได้ทำกิจกรรมปั้นเครื่องปั้นดินเผา สวยน่ารักมากความสามารถจริงๆลูก